รายละเอียดต่างๆนะ sizing นะน้องๆรู้ไหมว่า ทีวีอนาล็อกนะ sizing ก็คือขนาดเนี่ยอยู่ที่สี่ต่อสามนะอันนี้คือสิ่งที่คนทำทีวีก็ต้องรู้เนาะปัจจุบัน การดูทีวีในยุคปัจจุบันจอทีวีจะขยายข้าง สัดส่วนเปลี่ยนไปเป็น สิบหกต่อเก้า นะฮะนี่ก็เป็น sizing มาตรฐานทั่วโลกนะครับก็ถือว่า พัฒนาขึ้นมาแล้วประเทศเราก็พัฒนาช้ากว่าประเทศอื่นๆนะพอสมควรสำหรับการมีทีวีดิจิตอลนะครับทีนี้ พี่บอยพูดถึงหัวใจวันนี้ที่เราจะพูดกันก็คือการผลิตรายการในยุคดิจิทัลที่ประสบความสำเร็จจริงๆแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นรายการในยุคในอดีตจะเป็นยุคอนาล็อกหรือยุคในปัจจุบันในยุคดิจิทัลเนี่ย มันมีตัวแปรสำคัญอยู่ สองสาม เรื่องที่คิดว่าเป็นหัวใจแห่งความสำเร็จในการผลิตรายการ อย่างที่หนึ่งก็คือ การเข้าใจก่อนว่า คนดูของเราคือใคร อันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับจะเห็นว่าในการผลิตรายการแต่ละรายการเนี่ย ภาษาอังกฤษคือ target หรือว่าคนดูเนี่ยมันต่างกัน รายการข่าว ซึ่งอันนี้ก็ใกล้ตัวพี่บอยมากๆเนาะ รายการข่าวก็มี segment หรือว่ามีกลุ่ม ย่อยเฉพาะลงไปอีกหลายๆแบบ ข่าวก็มีตั้งแต่แบบ ข่าวทางการ เล่าข่าว คุยข่าวเนาะมันก็มี segment ของข่าวลงไปอีกเพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้น้องๆอยู่ในวัยศึกษานักศึกษาก็พี่พี่พี่บอยแนะนำว่าเราอาจจะต้องดูรายการทีวีมากกว่าความบันเทิงละดูรายการข่าวมากกว่าแค่ดูข่าวละเราอาจจะต้อง วิเคราะห์คอนเทนต์ทีวีก่อนว่าว่าเป็นยังไงสมมติเราทำรายการหนึ่งรายการขึ้นมาเราต้องรู้ว่า ในช่วงเวลารายการนั้นที่ออกอากาศเนี่ย target เราคืออะไร ถ้าเรารู้ target เรารู้ว่า ช่องเรากลุ่มคนที่ดูคือกลุ่มไหนช่วงเวลาที่ออกอากาศ บวกกับรสนิยมในช่วงเวลานั้นเป็นใครเราจะสามารถออกแบบโปรแกรมให้สอดคล้องกับกลุ่มเป้าหมายได้อันนี้คือโจทย์เพราะฉะนั้นเวลาเราผลิตรายการเราต้องรู้ก่อนว่าใครจะดูเราถ้าเราเราไม่สามารถ รู้ว่าใครจะดูเรา Creative Concept เนื้อหา Treatment ต่างๆที่อยู่ในเนื้อของรายการเราจะไม่เกิดขึ้น ดังนั้นอันแรกเนี่ยอยากให้น้องๆเข้าใจก่อนว่า กลุ่มคนที่จะดูเนี่ยคือใครซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นโจทย์ที่เริ่มต้นที่ยากสำหรับคนทำทีวีโดยเฉพาะน้องๆที่ประสบการณ์น้อยนะเพราะว่าการทำทีวีเราก็ต้องมานั่งดูแหละว่าไอ้ target ของเราในช่วงเวลานั้นคืออะไร target บ่ายเป็นแม่บ้านหรือเปล่า หรือเป็นนักศึกษาดูหรือเป็น mass หรือเป็นเด็ก หรือเป็นกลุ่มไหนนะเพราะฉะนั้นแต่ละกลุ่มพฤติกรรมไม่เหมือนกันพี่บอยคงเล่าไม่หมดภายในสิบนาทีแต่เล่าให้ฟังเร็วๆให้น้องไปทำการบ้านไปศึกษาต่อน้อง ช่วงเวลาทีวีในแต่ละช่วงเวลาเนี่ย กลุ่ม target ก็ไม่เหมือนกันนะเวลาเช้ากลุ่มหนึ่งเวลาบ่ายกลุ่มหนึ่งเวลาเย็นกลุ่มหนึ่งเวลาดึกกลุ่มหนึ่งนะแต่คนทำทีวีเนี่ยมันจะมีคำหนึ่งว่า super prime super prime ก็คือหกโมงเย็นถึงสองทุ่มนี่คือ super prime ก็คือเวลาที่ทุกคนจะกองอยู่หน้าจอทีวี พร้อมๆกันเลยเพราะฉะนั้นการทำรายการในกลุ่มช่วงเวลานี้ วิธีคิดการทำรายการก็คือ mass ก็คือต้องทุกกลุ่มต้องเป็นรายการที่เข้าถึงทุกกลุ่มเด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีคนแก่ คนต่างจังหวัดคนในเมืองดูได้หมดนี่คือช่วงเวลาที่เรียกว่า super prime และ super prime เนี่ยจริงๆหกโมงถึงถึงประมาณสามทุ่มนะครับแต่ว่าเขาเรียก prime A prime A นี่คือหกโมงเย็นถึงสองทุ่มแล้วก็จากนั้นก็เป็น prime B สองทุ่มถึงสี่ทุ่ม prime A prime B นี่คือช่วงเวลาที่คนดูทีวีเยอะที่สุด หรือถ้าเราเรียกในแบบ แบบคนทำทีวีเราก็จะมองว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ คนคนทั้งบ้าน ดูทีวีจอเดียวหมายความว่าช่วงเวลาอื่นต่างคนต่างกระจัดกระจายไปแต่ช่วงเวลา super prime เป็นช่วงเวลาที่ บ้านหนึ่งที่มีทีวีหนึ่งเครื่องก็จะมากองกันหน้าทีวีเช่นทานข้าวเย็นด้วยกันนั่งคุยกันพ่อแม่ลูกอะไรประมาณนี้เป็นช่วงเวลาที่คนในครอบครัวอยู่ด้วยกันและเปิดทีวีเรียกว่าช่วงเวลาทีวีจอเดียวแล้วเป็นช่วงเวลาที่ ในแง่ของธุรกิจทีวีก็คือ super prime นั้นช่วงเวลานี้โปรแกรมจะเป็นแบบหนึ่ง ช่วงบ่ายช่วงบ่ายเป็นช่วงแม่บ้าน นักศึกษายังไม่กลับ เด็กไปเรียนหนังสือ นะ คนทำงานทำงานเพราะฉะนั้นช่วงบ่ายจะเป็นช่วงที่คนแก่ที่อยู่บ้าน แม่บ้านที่ไม่มีอาชีพออกไปนอกบ้านเป็นช่วงเวลาที่เขาว่างแล้วซักผ้ารีดผ้าทำกับข้าวเสร็จ ช่วงเวลาบ่ายๆเป็นช่วงเวลาที่รอรอคนในบ้านกลับมาแล้วทำกับข้าวอีกรอบหนึ่งตอนสี่ห้าโมงเย็นหรือเป็นช่วงเวลาที่คนแก่ก็อ่ะพักผ่อนเปิดทีวีเอนหลัง อะไรต่างๆช่วงเช้าก็เป็นช่วงเวลาที่ ต้องดูพฤติกรรมคนแล้วตื่นมาเขาต้องการอะไรเพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องศึกษาก่อนว่ากลุ่ม target ที่เป็นกลุ่มของคนจริงๆแล้วเนี่ยในแต่ละช่วงเวลาคืออะไรนะอันนี้คือ key success นะครับ การเข้าใจ target ของตัวเองสอง หาโปรแกรมหรือ creative รายการให้ ดึงดูด คนในกลุ่มที่ตัวเองคาดหวังไว้ การผลิตรายการข่าวในช่วงเช้าผลิตรายการข่าวในช่วงเที่ยงผลิตรายการข่าวในช่วงบ่ายช่วงค่ำช่วงดึก คอนเทนต์ รูปแบบ กราฟิกไม่เหมือนกันเลยนี่คือส่วนหนึ่งเหมือนกันเพราะฉะนั้นการทำทีวีมีปัจจัยหลายอย่างที่ต้องคิดถึง สุดท้ายอันสุดท้ายเลยก็คือคุณต้องเข้าใจตลาด นะพี่บอย เล่าให้ฟังเนี่ยมีสามตัวนะครับตัวแรกคือ target คือกลุ่มเป้าหมายในแต่ละช่วงเวลาสองรูปแบบรายการที่ทำยังไงให้ดึงคนในช่วงเวลาต่างๆและอันที่สามก็คือ มันได้เงินหรือเปล่า หมายความว่าตลาดรองรับอะไรใครเป็นลูกค้าเราคุณทำรายการข่าวลูกค้าคุณคืออะไรคุณทำรายการละครลูกค้าคุณคืออะไรคุณทำรายการร้องเพลงวาไรตี้ลูกค้าคืออะไรแต่ละรายการคุณทำสารคดีเชิงข่าวสารคดีท่องเที่ยวสารคดีวาไรตี้ อะไรก็แล้วแต่ในรูปแบบรายการต่างๆเนี่ย คุณต้องเข้าใจทั้งหมดเลยว่า target คืออะไร คอนเทนต์คืออะไร และที่สำคัญคือ ตลาด มันไปทางไหน เงินอยู่ตรงไหนคุณทำรายการที่ไม่มีตลาดรองรับทำเท่าไหร่ก็ไม่มีเงิน ไม่มีคู่สนับสนุนลมหายใจของคนทำทีวีคืออะไรคือ บรรทัดสุดท้ายอะเนาะกำไร หรือว่าการลงทุนและคุ้มค่าเพราะฉะนั้นแน่นอนเราต้องออกแบบให้มันสอดคล้องกันทั้งหมดเลยนะครับรวมไปจนถึงอันสุดท้ายอันที่สี่อันนี้พี่บอยเพิ่มให้ คู่แข่ง เราต้องรู้ว่า เราอยู่ในจุดไหนที่จะแข่งกับใครได้ นึกออกไหมฮะถ้าเราทำรายการ เดียวกันกับคนอื่นแล้วเราทำไม่ถึงหรือแข่งเขาไม่ได้เราต้องหลบไหม ทำรายการหลบทำรายการหลีกนะฮะทำรายการที่ ใช้คำว่า สู้ สู้แบบไหนสู้แบบเดินหน้าชนหรือสู้แบบ เลี่ยงหรือสู้แบบไหนนะอันนี้อยากให้น้องๆเห็นภาพเพราะฉะนั้นการทำทีวีในยุคปัจจุบันเนี่ยเรามี สามสี่ ตัวเลือกเนี่ยที่ต้องคำนึงถึงนะเพราะอะไรเพราะว่าตอนนี้พฤติกรรมของคนเนี่ย พร้อมที่จะเปลี่ยนรีโมทไปช่องอื่นได้เสมอ และถ้าทีวี ไม่เชิญชวนให้เขาชม มือถือในมือเขาก็ทำให้เขาไปเล่น Facebook ไปเล่น Twitter ไปเล่น TikTok ไปอยู่ในโซเชียลได้อีกเพราะฉะนั้นการแข่งขันในยุคปัจจุบันจึงแข่งขันหลายมิติมากๆนะที่พูดมาเนี่ย เฉพาะมิติแข่งกันในทีวีด้วยกันเองเรายังไม่นับรวมว่า Netflix เรายังไม่นับรวมว่าถ้าถึงถ้าคอนเทนต์ไม่ดึงดูดพอเขาก็จะต้องไปดูคอนเทนต์ที่เขาอยากดู นะในยุคนี้เป็นยุคที่ผู้ ผู้ชมมีอำนาจสูงสุดจริงๆ เปิดทีวีไม่พอใจเปลี่ยนช่อง ช่องนี้เป็นแฟนแต่ช่วงเวลานี้ไม่อยากดูเปลี่ยนไปดูช่องอื่น มีอยู่ยี่สิบช่องเลื่อนขึ้นเลื่อนลงไม่พอใจในช่วงเวลานั้นปิดทีวีหยิบมือถือขึ้นมา ไถมือถือแล้ว เอ้ยเขาฮิตกันไว้ Netflix หนังเกาหลีไปดู เปิดโน้ตบุ๊กหรือดูทีวีที่เป็นสมาร์ททีวีก็จะดู Netflix บนทีวีนั่นนี่คือพฤติกรรมของคนที่ มีสิทธิ์เลือกเป็นยุคที่เลือกมากๆและอดีตคนทำทีวีมีสี่ช่องห้าช่องตัวเลือกน้อยถ้าไม่ดูทีวีคือฟังวิทยุถ้าไม่ฟังวิทยุก็คือเปิดหนังสือพิมพ์หรือเปิดนิตยสารแต่ปัจจุบัน choice หรือทางเลือกของเด็กๆหรือคนดูทีวีในยุคปัจจุบันมันเยอะมากๆนั่นการทำทีวีในยุคนี้จึงต้องเข้มข้นแล้วก็ใช้คำว่า โบ๊ะบะคำว่าโบ๊ะบะที่พี่บอยพูดก็คือ ไม่มีเวลาที่ให้หยิบรีโมทที่จะเปลี่ยนช่องเลย ทำยังไงก็ได้ให้ติดตาม ความ คอนเทนต์ต่างๆที่เรานำเสนอนะที่พี่บอยพูดเนี่ยไม่ใช่เฉพาะทีวีนะหลักที่พี่บอยพูดเนี่ยเราสามารถไปหยิบได้ถ้าเราต้องการทำรายการบน Facebook ทำรายการบน YouTube ทำคอนเทนต์บน TikTok หรืออะไรก็แล้วแต่สุดท้ายถ้าเราเข้าใจผู้ชม เข้าไปนั่งในหัวใจของเขาแล้วรู้ว่าเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไร สนใจอะไร เราจะ ใกล้ชิดหรือสัมผัสความสำเร็จได้ง่ายขึ้นในขณะเดียวกันเราต้องดูกันว่า แล้วเรามีความสามารถในการทำคอนเทนต์ได้มากน้อยแค่ไหน คู่แข่งเป็นยังไง และสุดท้ายเงิน มาจากไหนปัจจุบันเงินจากการซื้อโฆษณาก็ไม่ได้เป็นปัจจัยหลักอย่างเดียวที่ทำให้รายการอยู่รอดเพราะว่าเงินโฆษณาก็น้อยลงเรื่อยๆในขณะเดียวกัน พฤติกรรมของคนก็สวิตช์หนีโฆษณาดังนั้น ในตัวเนื้อหารายการต่างๆเนี่ยมันจะมีการ tie-in หรือเรียกว่า in โปรแกรมต่างๆเข้ามาอีกซึ่งอันนี้ก็จะเป็น advance ไปเนาะมันจะขั้นสูงไปสำหรับน้องๆเนี่ยอยากให้ทุกคนเห็นภาพกันว่าพฤติกรรมคนในยุคปัจจุบันเนี่ยมันเปลี่ยนไปค่อนข้างเร็วแล้วก็รสนิยมของคนก็มีทางเลือกเยอะมากดังนั้นการผลิตรายการให้ประสบความสำเร็จจึงต้องเข้าใจ เข้าใจคนที่เป็นกลุ่มที่เราจะสื่อสารอย่างชัดเจนเราจะสื่อสารกับคน ภาคกลาง คน ชาวบ้านรากหญ้า คนออฟฟิศ คนกรุงเทพ หรือคนกลุ่มต่างๆก็ไม่เหมือนกัน segment มันชัดเจนมากขึ้นและพฤติกรรมคนก็ชัดเจนมากขึ้นวันนี้เราไม่ได้บอกว่าเราจะสื่อสารคือเดี๋ยวนี้คนทีวีนะโดยรวมไม่พูดแล้วนะว่าเราจะสื่อสารกับคนอายุห้าสิบบวก เราจะสื่อสารกับคนอายุสามสิบห้าบวกเราจะสื่อสารกับคนอายุ ยี่สิบบวกเราไม่ได้คิดแบบนั้นแล้วคนทำทีวีในยุคใหม่จะต้องคิดว่าเราจะสื่อสารกับคน รักสุขภาพไม่ได้เอาอายุหรือ ภูมิภาคอีสานเหนือใต้มาเป็นตัวกำหนดอย่างเดียวเหมือนเมื่อก่อนแต่ปัจจุบันเราใช้ไลฟ์สไตล์เป็นการกำหนดไลฟ์สไตล์เช่นเออคนกลุ่มนี้เป็นคนคิดบวกคนกลุ่มนี้เป็นคน healthy รักสุขภาพเราจะสื่อสารกับคนที่เป็น คนรุ่นใหม่เราจะสื่อสารกับคนที่ชอบช้อปปิ้งเราจะสื่อสารกับคนที่ เอ่อ ชอบท่องเที่ยวนึกออกไหมคำว่าชอบท่องเที่ยวมันมีตั้งแต่อายุสิบห้าไปจนถึง นึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นมันไม่จำเป็นจะต้องมาสื่อสารในกลุ่มอายุโอเคเราเข้าใจว่าแต่ละกลุ่มอายุก็เป็นตัวแปรเหมือนกันแต่ว่าในยุคปัจจุบันมันจะเพิ่มคำว่าไลฟ์สไตล์เข้าไปอีกไลฟ์สไตล์เนี่ย มันไม่ได้มีกลุ่มอายุเดียว มันกินหลายกลุ่มอายุเพราะฉะนั้น segment ต่างๆที่พูดมาเนี่ยมันจะเป็นกลุ่มที่เราต้องเข้าใจอย่างถ่องแท้เพื่อที่เราจะได้ออกแบบโปรแกรมนะครับออกแบบโปรแกรมได้อย่างครบถ้วนแล้วก็เข้าถึงกลุ่มคนได้ นะอันนี้คือรูปภาพรวมที่พี่บอยเล่าให้ฟังเรื่องของการผลิตรายการทีวีซึ่งเดี๋ยวอาจารย์คงจะ แนะนำเองแหละว่าการผลิตรายการทีวีมีกี่รูปแบบแต่ละแบบเป็นยังไงแต่ที่บอยกำลังพูดถึง concept แล้วก็ภาพรวมให้เห็นนะครับว่าการทำรายการยุคปัจจุบันเนี่ยเราต้องเข้าใจกลุ่มคนดูมากๆว่ากลุ่มที่เราจะสื่อสารด้วยมันกลุ่มไหนนะในแต่ละกลุ่มก็จะมีอายุมีภูมิภาคมีพื้นที่หรือมีไลฟ์สไตล์ สามสี่อย่างที่พูดมาเนี่ยมันคือตัวแปรทั้งหมดที่เราจะทำให้เราศึกษาให้เยอะ เข้าใจให้เยอะแล้วเราจะสามารถกำหนด target ของกลุ่มเราได้ว่า target ต่างๆมันเป็นยังไงนะครับอันนี้เบื้องต้นพี่บอยขอพูดภาพรวมประมาณนี้ก่อนเนาะ ทีนี้ได้เวลาที่น้องๆจะถามมาครับหรืออาจารย์จะถามเพิ่มก็ได้ครับเรียนเชิญครับ
อ่าครับ ก่อนอื่นต้องขอกราบพระคุณพี่บอยมากๆนะครับ พี่บอยธิติพลจุติมานนท์ครับ
ครับ
ที่ให้เกียรติมาเอ่อให้ข้อเสนอแนะ แล้วก็ให้ เอ่อให้ความรู้ดีๆ ที่มีประโยชน์มากมายเลยในการผลิตรายการในยุคนี้นะครับ แล้วก็เอ่อท่านอาจารย์ไตรรัตน์และน้องๆมีใครมีคำถามอะไรไหมครับ ท่านอาจารย์ไตรรัตน์ครับ
ก็ของอ่าพี่บอยก็น่าจะพูดเคลียร์มากเลยนะฮะถึงรูปแบบนะครับแล้วก็ทิศทางของ อุตสาหกรรมด้านสื่อสารมวลชน ซึ่งมันมีความแปรเปลี่ยนไปเนาะจากยุคอนาล็อกมาสู่ในยุคดิจิตอลเนาะสิ่งหนึ่งที่ต้องคำนึงก็คืออย่างที่บอกเลยเนาะว่าตำราโบราณเนี่ยจะบอกเลยว่าการแบ่งนะหรือแม้กระทั่งการทำ research methodology นะก็จะบอกว่าต้องดูตามอายุแต่พี่บอยก็ได้ขยายความเพิ่มเติมว่าพฤติกรรมในการบริโภคของ การหรือการกำหนด strategy ในเรื่องของการเข้าถึงสิ่งที่เรียกว่า user target หรือพวกกลุ่มเป้าหมายเราเนี่ยนะครับก็ต้องมุ่งเน้นในที่ลักษณะเฉพาะนะครับความต้องการในรับในในด้านของการรับสารนะครับของคนแต่ละกลุ่มนะครับเช่นคนรักสุขภาพคนที่ชอบความบันเทิงค่อนข้างจะเคลียร์ครับอาจารย์สราวุธไม่ไม่ได้มีคำถามอะไรเพิ่มเติมครับ
ครับเอ่อกราบขอบพระคุณ
ครับพี่บอยได้เคลียร์มากครับ
อาจารย์ไตรรัตน์มากครับท่านอาจารย์ไตร
ครับผม
ครับขอบคุณครับ
รัตน์นะครับ น้องๆมีคำถามอะไรไหมครับ เพื่อเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพี่บอยอ่าเดี๋ยวให้ให้เวลาถามสักครู่ครับ พี่บอยน่าจะติดประชุม น้องๆมีคำถามอะไรไหมครับ
อ่า ครับเรียนเชิญน้องๆเลยครับ
ก็ ขอบคุณนะครับที่สำหรับให้มาให้ความรู้ในวันนี้ครับ คือผม ผมอยากจะทราบแบบ ประสบการณ์การทำงานของพี่บอยครับว่าอุปสรรคคร่าวๆคือของการทำงานนี่มีอะไรบ้างครับ
โอ้พี่ทำงานในวงการสื่อมา ยี่สิบ กว่าปีนะครับ ก็อุปสรรคชีวิตของเราก็คือการปรับตัว พี่บอยเชื่อว่า วันนี้ก้าวจากการเป็นนักข่าวในตัวเล็กๆนะเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้ว จนมาเป็นผู้บริหาร ดูแลงานข่าวแล้วก็เป็นบริหารสถานีเนี่ยก็ต้องต้องให้ทริคหรือว่า แชร์ประสบการณ์ตรงๆแล้วว่าการอยู่ในธุรกิจสื่อเราต้องปรับตัวตลอดเวลา คำว่าปรับตัวเนี่ยก็คือเข้าใจเข้าใจสังคมเข้าใจคนเข้าใจพฤติกรรมแล้วก็ เรียนรู้ในการที่เราจะจะ ทำยังไงก็ได้ให้เรารู้ว่าสังคมนี้เขา movement ตรงไหนเพราะ social movement หรือว่าพฤติกรรม behavior อ่ะพูดภาษาแบบวิชาการก็คือ segment เนี่ยมันสำคัญมากๆเพราะฉะนั้นน้องๆอยู่ในช่วงวัยเรียนรู้ที่บอยอยากให้เริ่มต้นชีวิตการเป็น เด็กเรียนนิเทศอะเนาะด้วยความ รอบรู้คำว่ารอบรู้เนี่ยไม่ได้เฉพาะ โอ้ ตัดต่อเป็นใช้ Final Cut Pro ได้ใช้เอ่อ Premiere เป็นจับกล้องถ่ายเก่งอย่างเงี้ยไม่ใช่อันนั้นคือส่วนหนึ่งของความสำเร็จแต่ว่าความสำเร็จที่แท้จริงของการทำรายการโทรทัศน์หรือการเป็นเด็กนิเทศศาสตร์ก็คือการสื่อสารที่ touching พูดง่ายๆว่าผลิตคอนเทนต์หรือทำการสื่อสารออกไปแล้วมีคนดูเพราะฉะนั้นเนี่ย การอยู่ในวงการเนี้ยมันต้องปรับตัวค่อนข้างจะเยอะนะครับแล้วก็ ฝากน้องๆในในในรุ่นใหม่เนี่ยว่าน้องๆอาจจะ มีความสามารถนะเด็กรุ่นใหม่มีความสามารถโอ้โห Photoshop เก่ง Illustrator กันได้ตัดต่อเก่งทุกคน สามารถเป็น คนถ่ายได้เปิดหน้าได้ถือไมค์ได้เล่าเรื่องได้ แต่สุดท้าย เด็กรุ่นใหม่เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตกม้าตายตรงที่คุณลืมคำว่าคอนเทนต์คอนเทนต์คืออะไรคอนเทนต์คือ เนื้อคือแก่นคือสิ่งที่ สุดท้ายแล้ว ตัดต่อสวยสีสันงามแต่คนดูเขาเขาไม่ได้อะไรหรือว่าการสื่อสาร ทั้งเนื้อหาทั้งรูปแบบมันไม่ touching คนน่ะมันก็ไม่ประสบความสำเร็จเพราะเด็กรุ่นใหม่จะขาดเรื่องของความรอบรู้และคอนเทนต์โดยเฉพาะน้องๆที่อยากจะอยู่ในแวดวงสื่อนะครับ โอ้พี่บอยแนะนำเลยง่ายๆพี่ว่ากี่ยุคกี่สมัยก็ผ่านมา ยี่สิบ ปีแล้วก็ยังใช้ได้นะครับนั่นก็คือการอ่านเยอะๆอ่านหนังสืออ่านหนังสือพิมพ์อ่านนิตยสารซึ่งปัจจุบันมันก็ผลิตน้อยลงอะเนาะแต่ว่าที่เขาอยู่ในปัจจุบันก็มีคุณภาพก็ก็อยากให้น้องอ่านเยอะการอ่านเยอะก็คือเราฉลาดขึ้นนะครับแล้วก็ต้องรอบรู้รอบรู้รอบคอบแล้วที่สำคัญที่สุดก็คือ ต้อง เข้าใจ คำว่า Social Movement และต้องเข้าใจคำว่า Algorithm คำว่า Algorithm คืออะไรก็คือน้องๆจะรู้ว่าถ้าตัวเองเนี่ยไป search Google อยากรู้คำว่าลิปสติก เท่านั้นแหละ มือถือเราไม่จะเป็น Facebook จะเป็น Google จะเป็นอะไรก็แล้วแต่ มันจะ feed คอนเทนต์ขายของหรือเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับ beauty มาหมดเลย ถ้าเด็กผู้ชายไป search คำว่ารองเท้าบอลมันก็จะมาเป็นแบบสปอร์ตทั้งหมดเลยนี่คืออัลกอริทึม แปลว่าอะไรแปลว่า เขาเอาใจผู้เสพ ผู้รับสารอย่างเต็มที่โดยใช้เทคโนโลยีรุ่นใหม่ ถูกไหมครับ มันก็เป็นดาบสองคมดาบแรกก็คือ ดีข้อดีมันก็คือโอ้โหสนองความอยากรู้อยากเห็นอยากสนใจของเราแต่อีกฝั่งหนึ่งก็คือเราจะได้ข้อมูลที่มีมิติเดียวและเราก็จะถูก เสพติดคอนเทนต์ที่เราอยากเสพเท่านั้นซึ่งอันเนี้ยมันก็เป็นเป็น ทั้งบวกและลบใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเมืองไม่ว่าจะเป็นเรื่อง เศรษฐกิจต่างๆที่มันเราเราเลือกเสพ เขาให้เราเสพคือเราเลือกเสพด้วยแล้วเขาก็ฟีดในสิ่งที่เราอยากรู้อยากเห็นอยู่แล้วมาให้เรานะทำให้เราตกมิติมุมมองอื่นๆสิ่งหนึ่งที่ถ้าเราจะเป็นนักนิเทศศาสตร์หรือนักสื่อสารที่ดีเนี่ย เราต้องรอบคอบรอบด้านรอบรู้นะครับอันนี้คือหัวใจสำคัญ เรามีจุดยืนในตัวของเราแต่การสื่อสารเราต้องสื่อสารให้รอบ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 ครอบแล้วก็รอบด้านซึ่งอันนี้ประสบการณ์แล้วก็การสื่อสารศึกษาอ่านเยอะๆเนี่ยมันจะช่วยเรานะอันนี้ฝากน้องๆไว้ว่า เราต้อง ยิ่งเราไม่รู้อะไรเรายิ่งต้องศึกษา ยิ่งเราอยากอยากจะ เก่งด้านไหนเราต้องมองให้ทุกมิติ แล้วก็แตะประเด็นให้ได้ คนทำการสื่อสารที่ดีต้องรู้จักว่าแตะประเด็นยังไง แล้วก็สร้างสรรค์งาน มาเป็นรูปแบบยังไง ไม่ว่าจะเป็นรายการเกมโชว์ประกวดร้องเพลง หรืออะไรก็แล้วแต่แก่นของมันคืออะไร คือชีวิตคนถูกไหมคือการต่อสู้หรือเปล่า เราอาจจะเห็นว่ารายการที่สนุกโอ้โห แต่สุดท้ายแล้ว คนทำรายการเขาสอดแทรกอะไรดวลเพลงชิงทุนเป็นรายการที่เรตติ้งดีของช่องวัน ไม่ได้พูดเรื่องว่าฟังเพลงเพราะอย่างเดียว แต่แก่นของรายการนี้คืออะไร คือการต่อสู้ของคนที่ไม่สิ้นหวัง นึกออกไหมฮะ หรือรายการ อื่นๆอีกเยอะแยะ มันมีอะไรสอดแทรกหมดเลย เพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นนักสื่อสารที่ดีเราต้องรู้ว่า เปลือกของ ของความบันเทิงกับแก่นของคอนเทนต์ในในในรายการบันเทิงนั้นมันเป็นอะไร เนี่ยถ้าเราสามารถ ดูทีวีและแยก segment หรือว่าเจาะลึกลงไปตรงนี้ได้ มันจะช่วยให้เราเข้าใจ และเราจะสามารถที่จะเข้าถึงคนดูได้ เราจะรู้ว่าหัวใจของรายการนี้เขาไป touching หรือเขา เขาไปโดนคนดู หรือคนที่เลือกดูรายการนี้ เขาไปเลือกดูเพราะอะไร อันนี้คือสิ่งสำคัญมากๆ ซึ่งพี่บอยว่าเรียนหนังสือ สามสี่ ปีจากนี้ไปก็คงจะจะทำให้เรามีประสบการณ์มากขึ้นเนาะ แล้วเดี๋ยวถ้ามีโอกาสยินดีที่จะจะแบ่งปันประสบการณ์แบบนี้กับน้องๆอีกนะครับ ขอบคุณครับ มีคำถามอีกไหมเอ่ย
ขอบคุณมากครับ พอดีมีเพื่อนเขาพิมพ์ไว้ในแชทครับ เดี๋ยวผมขออ่านแทนเพื่อนนะครับ
ว่าอ่าน
ในฐานะที่คุณบอยเป็นผู้บริหารครับ คุณลักษณะสำคัญของทีมงานผลิตรายการโทรทัศน์ยุคดิจิทัลที่คุณบอยต้องการมีคุณสมบัติอย่างไรคะ ครับผม
อ่าอันนี้ อันนี้บอกน้องๆเลย คำว่า multi skill สำคัญมาก หมายความว่าเห็นพี่บอยแบบนี้ พี่บอยถ่ายภาพวิดีโอได้ พี่บอยตัดต่อได้ แต่ไม่เก่ง พี่บอยทำ Photoshop ได้ แต่ไม่เก่ง แต่พี่บอยเขียนงานได้ พี่บอยพูดหน้าจอได้สื่อสารได้ ถูกไหมครับ แต่ พี่บอยจะบอกว่า พี่บอยรอดมายืนตรงนี้ ยี่สิบ กว่าปีในวงการ เพราะคำว่า multi skill multi skill คืออะไร คือ ความสามารถ ในการทำงาน เด็กบางคนน้องๆยุคใหม่เนี่ย ตัดต่อเก่งมาก แต่ไม่คุยกับคนอื่นเลย เขียนงานไม่เป็นเลย ช่างภาพบางคน ช่างภาพบางคนถ่ายเก่งมาก แต่ตัดต่อไม่ได้เลย ไม่เข้าใจวิธีการผลิตคอนเทนต์เลย เพราะฉะนั้นพี่กำลังจะบอกว่า เราเราไม่จำเป็นต้องเป็นแบบเป็ดนะ แต่เราต้องเป็น multi skill การจ้างงานหรือลูกน้องในทีมพี่บอยทุกคน พี่บอยจะให้ความสำคัญ และพี่บอยจะเห็นค่าของคนที่ทำได้หลาย ๆ อย่าง หมายความว่า โอ้โห เวลามันตัดต่องานเนี่ย มันคิดแทนเราเว้ยว่า พี่ประโยคนี้มันเด็ดพี่ขยี้หน่อยไหม นึกออกไหมครับนี่คือการตัดต่องานที่เป็น multi skill ก็คือไม่ได้สักแต่ว่ามีคนชี้นิ้วสั่งอย่างเดียวแต่ตัดไปด้วยมันสมองว่าอันนี้คือสิ่งที่คนดูเขาอยากฟัง เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์อันนี้เขาเรียก multi skill หรือเป็นช่างภาพแล้วเดินมาบอกพี่บอยโอ้โหพี่ ผมซียูช็อตนี้มาได้นะเมื่อกี้เนี้ยผมเห็นที่ลานจอดรถ สองคนนี้เขาไปยืนร้องไห้กอดคอกันโอ้มันเป็นข่าวพี่ อันนี้คือช่างภาพที่มีใช้มันสมองในการทำงานแล้วประสานงานต่อหรือ พี่ ช่วงขั้นนี้เขาให้สัมภาษณ์อะน้ำตาคลอผม zoom in เข้าไปในดวงตาเขาเลยนะพี่ผม crop shot ให้พี่เลย อ่า นี่คือช่างภาพที่ multi skill ไม่ใช่สักแต่ถ่ายอย่างเดียวถ่ายเสร็จแล้วก็คือจบไม่สื่อสารต่อ ช่างภาพบางคนในยุคใหม่ ไปทำงานคนเดียวกลับมาเขียนข่าวด้วยนะครับ นี่คือ multi skill เพราะน้องๆในยุคใหม่ต้องรอบรู้รอบด้าน แล้วก็ เป็นคนที่พัฒนาฝีมือตลอดเวลา อันนี้คือ key success ของคนที่จบมาแล้วจะมีงานทำ พี่บอยบอกเลยเด็กรุ่นใหม่ บางคนหนูอยากเป็นคนตัดต่ออย่างเดียวค่ะ คุณก็จะต้องไปแข่งกับคนที่ เขาตัดงานเก่ง แต่ถ้าคุณบอกว่าคุณเป็นคนตัดต่อที่พี่หนูเป็นครีเอทีฟด้วยนะหนูตัดสปอตโปรโมทแต่หนูสามารถเขียนสคริปต์ได้ด้วยนะ หนูตัดงานโปรโมทแต่หนูทำ Illustrator ทำ Photoshop หนูทำมายาหนูขึ้น ทรี ดี ได้นะพี่หนู After Effects ได้ นึกออกไหมครับนี่คือ multi skill คือจ้างคนหนึ่งแล้วมันเท่ากับจ้างห้าคนอย่างเงี้ยทำไมนายจ้างจะไม่จ้างหรือจ้างหนึ่งคนเท่ากับจ้างสามคนทำไมนายจ้างเขาจะไม่จ้างเพราะวันนี้น้องๆจบไปทุกคนอยากมีงานทำอยากมีอนาคตที่ดีพี่บอยเชื่อว่าช่วงเวลาที่เรียนในมหาวิทยาลัยเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุด ที่เราจะฝึกฝน skill ต่างๆพี่บอยไม่ได้หมายความว่าเราต้องเก่งทุกทุกทุกอย่างแต่ ถ้าเราเข้าใจธุรเข้าใจอาชีพหรือเข้าใจบทบาทหน้าที่มันจะทำให้เราประสบความสำเร็จได้เพราะ เราเข้าใจหัวใจของการทำงานในทุกๆขั้นตอน และการทำงานทีวีนะก็จะย้ำนะการทำงานทีวีมันจะเป็นทีวีที่ออกในทีวีหรือทีวีที่ออกในมือถือหรือทีวีที่ออกใน โทรทัศน์ใน YouTube อะไรก็แล้วแต่ในคอมพิวเตอร์ หัวใจของคนทำทีวีไม่มีใครสามารถทำรายการเพียงคนเดียวได้เพราะฉะนั้นคำว่า ทีมเวิร์กมีความสำคัญมากๆการทำงานต้องมีศิลปะในการทำงานกับผู้อื่นเด็กยุคใหม่ คิดว่าตัวเองเก่งและไม่รับฟัง เพราะฉะนั้นคนที่มีทักษะในการทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ดีนะเพื่อใช้คำนี้นะทักษะในการทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ดี มีศิลปะในการใช้ชีวิตมีศิลปะในการทำงาน จะเป็นที่รักแล้วอยากใครๆก็อยากจะทำงานด้วย เด็กยุคใหม่ อีโก้แรงเก่ง คิดว่าตัวเองแน่สุดท้ายไปไม่รอดเพราะ ทำงานกับคนอื่นไม่ได้ เก่งแต่สร้างปัญหา ไม่มีใครอยากร่วมงานแน่นอนและไม่มีใครอยากเอามาร่วมทีมแต่ถ้าเก่ง อยู่กับคนอื่นได้ โชว์ความเก่ง ได้อย่างเหมาะสมอันเนี้ยทุกคนจะ ยินดีต้อนรับให้ร่วมงานเนาะอันนี้ที่ว่าเห็นพูดกว้างๆรวมๆให้น้องเห็นนะครับก็ก็คิดว่าน้องๆก็คงจะเห็นภาพแบบที่พี่บอยพูดว่าถ้าทุกคนอยากจะมีงานทำก็ต้องต้อง multi-skill เนาะแล้วก็ฝึกฝนการทำงานทักษะในการใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่น ครับผม
ครับ
ขอขอขอบคุณสำหรับคำถามของผมและเพื่อนนะครับขอบคุณมากครับ
ครับมีใครมีคำถามไหมครับเพราะว่าเอ่อพี่บอยน่าจะใกล้ ได้เวลาเหมาะสมแล้วนะพี่โอเคครับ
จ้ะ ครับครับเดี๋ยววันหลังวันหลังยินดีนะครับถ้าจะให้ไป
ครับ
ขอนแก่นก็ยินดีนะอยากไปเที่ยวขอนแก่นอยากไปเจอน้องๆเพิ่งรู้เพิ่งรู้ว่าว่าศรีปทุมมีวิทยาเขตที่ขอนแก่นปกติบ้านอยู่แถวบางเขนนะครับก็ขับรถผ่านไปทุกวัน
มีสามสามที่ครับพี่บอยครับมีบางเขนมี ชลบุรีแล้วก็มีขอนแก่นครับ
ชลบุรี อ่ารู้ว่าไปชนแต่ไม่เคยรู้ว่ามีขอนแก่น
ครับ โอเคก่อนก่อนอื่นต้องกราบขอบคุณพี่บอยมากครับ
ครับขอบคุณน้องๆนะครับไม่รู้ว่าวันนี้ได้อะไรบ้าง ครับผม
ครับเดี๋ยวพี่บอยเอ่อ ก่อนอื่นเอ่อให้น้องๆทุกคนเอ่อกล่าวขอบคุณพี่บอยเพื่อเป็นเกียรติที่พี่บอยอุตส่าห์สละเวลามาให้พวกเราในวันนี้นะครับให้ให้เด็กๆเอ่อกล่าวขอบพระคุณพี่บอยด้วยครับเชิญเลยครับเด็ก
โอ้ยินดีครับยินดีครับ ครับ
มากครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ๆครับโอเคครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาต้องกราบขอบพระคุณพี่บอยทิติพร
ครับ
ขอบคุณครับพี่บอยครับอาจารย์
จุติมานนท์ ครับ
ครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ผู้อำนวยการฝ่ายข่าวบันเทิงนะครับขอบคุณมากครับแล้วก็ขอบคุณอาจารย์ไตรรัตน์มากๆครับแล้วก็เดี๋ยวเราพบกันในอาทิตย์หน้าเนาะเดี๋ยวอาจารย์ตัดคลิปแล้วก็ส่งให้พี่บอยขอบคุณมากครับมากมากครับพี่ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ โอเค
ขอบคุณครับพี่บอยไปก่อน
อ่าเด็กๆโอเคเดี๋ยวอาจารย์เอ่อทำคลิปเดี๋ยวอาจารย์ส่งให้ในกลุ่มครับเดี๋ยว อาจจะมีการบ้านเดี๋ยวอาจารย์พิมพ์บอกในในกลุ่มอีกทีนึง ท่านอาจารย์ไตรรัตน์ขอบพระคุณมากนะครับท่านอาจารย์
ขออนุญาตนะครับขอบคุณครับอาจารย์ครับครับ
ครับสวัสดีครับ ครับน้องๆเชิญออกได้เลยครับเดี๋ยวอาจารย์ทำคลิปสรุปให้ในตัดตัดคลิปส่งให้ในลิงก์ในกลุ่มของพวกเราโอเคครับ